นะครับ อัปเดตงานนะครับก็คือช่างนะครับ ตอนนี้ก็ก่อ กำแพงด้านหลังนี้เสร็จแล้วนะครับ ก่อถึงตรงนี้นะครับ ด้านหลังเสร็จแล้ว ก็ จะมีทั้งการฉาบด้วยนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็ เที่ยงนะครับ ช่างก็พักทานข้าวนะ ในช่วงบ่ายก็จะมาลุยงานกันต่อนะครับ อ่า ตอนนี้ก็ห้าโมงครึ่งนะฮะเดี๋ยวช่วงนี้เดี๋ยวผมพา เอฟ ซี ที่เพิ่งเข้ามานะครับ แล้วก็ที่ยังไม่ได้ชมคลิปนะครับ เดี๋ยวดูบรรยากาศการ อ่ารั้วที่ทำเสร็จแล้วอีกรอบหนึ่งนะครับ ในส่วนของทีมช่างนะฮะ นี่นะครับ สวยมาก โอ้ ของผมนี่ เห็นแบบนี้แล้ว โอ้ถ้ามีบ้านอีกหลังหนึ่งผมให้ช่างหล่อเอาเองดีกว่านะครับ เสาสวยมาก นะครับ แล้วก็ เนียบนะครับ เนียบนะครับ อ่า ท่านไหนที่คิดกำลังคิดจะสร้างบ้านนะครับ หล่อเอาเลยนะครับ จ้างช่างมาทำรั้วหล่อเสาเองครับ มันสวยครับ สวยดี แข็งแรงด้วยแล้วไม่มีรอยแยกนะครับ ตอนนี้เราก็มาเจอช่างใหญ่นะครับสวัสดีครับผม จะมาตอนไหนครับ
มาเมื่อตะกี้
หากมาเนาะ โอ้ ช่างเดี่ยวของเรานะครับนะ
ทำงานเสร็จก็มาเลย
โอ้ ช่างเดี่ยวไปไหนมาทำงานเสร็จ
ทำงานอยู่บ้าน โฮงกับบ้านคนงาม
อ๋อ
ตกขอลูกน้องเสร็จมา
อ๋อ นี่นะครับ ช่างเดี่ยวมาแล้วนะฮะ
แวะมาเยี่ยมชม
แวะมาเยี่ยมชมนะครับ นี่ก็ตัดเหล็กไว้ เอาไว้ อ่า เจาะบ่ครับ ในช่าง
เห็ดปอกคานครับ
อ๋อ เห็ดปอกคาน
ทับหลัง
นี่ครับ นี่สังเกตว่าเสา เสารั้วนะครับ เสารั้วที่ท่านเห็นสวยๆนะครับ ก็มาจากนี่แหละครับเหล็ก นี่ดูพี่ๆ ตอนนี้ก็พัก
บ้าน
พัก พักพักนะฮะ
ไปเยี่ยมแคมพุงมันถล่มวานนี่แต่บันพุ่น เมื่อหลายหลังเติบ มันเยี่ยมแคมพุง
สวยเนียบ เนียบเนียบมาก มาดูมุมนี้กันบ้าง
มันมากเลยสามสิบละ
มาดูมุมนี้กันบ้าง
ต้องมาเจ้าสองต้อง
แต่ละช่องก็นี่แหละครับ
โอ้ยมันเอาที่บน
สวยนะครับสวย
ของเวลาของมันมื้อนี้แหละแห้งนะ ข้าวได้ข้าวเท่านี้เรื่องข้าวเท่านี้ วันนี้เวลาที่แปด
เอามือนี้กับพายุเข้าป่ะครับ
มื้อนี้แหละแห้งหนักแล้วมื้อนี้
โอ้ พายุเข้าเมื่อวานนี้ นะครับ
จังหวัดเลยภาคอีสาน
อ่า วันนี้ก็จะเข้าอีกนะครับ นายช่างบอกเพิ่นดูข่าวพยากรณ์อากาศนะครับ ฉะนั้นเราต้องรีบทำคลิปครับก่อนที่พายุสิเข้าครับ
เป็นลม ผ่าผ่า
ตอนนี้ก็ มาตรงบริเวณสวนลุงศรีนะครับนะ นี่ท่านเห็นไหมลมเริ่มพัดมาแล้วนะครับ เมื่อวานลมมาแรงตอนที่ผมไปตลาดบายพาสพอดีนะครับ ไอตลาดบายพาส sakonnakhon นะไปซื้อกับข้าวกับน้องนุกนะครับ ลมมาแรงมากรู้เลยว่ายังไงก็แรงนะครับ รีบกลับเข้าบ้านเมื่อวานนี้นะครับ พอถึงบ้านปุ๊บนะครับ มาเลยนะครับฝนอย่างแรงนะครับ อ่าเห็นไหมครับ โอ้สวยสวยครับ สุดยอดครับ ทีมช่างนี้นะครับ สุดยอด ทำงานเนียบนะครับ อ่าพี่เดือนพี่หนูนา เชื่อใจได้ครับ ช่างทำงานดีครับ adisorn เช็คให้แล้วนะดูดูจาก ภาพพร้อมพร้อมพร้อมพี่พี่ เอฟ ซี ทางบ้านนะ เนียบมากพี่ ยิ่งต่อไป ครบนะครับ แล้วก็หลังฉาบเสร็จ สีครับ อยากได้สีสวยๆก็ทาสีนะครับ อ่า ซื้อสีมาทาลงสีพี่ๆคิดเอาเอาบ้านก็สวยนะครับรั้วก็สวย เนียบครับ อ่า อ่าอ่าเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันต่อนะครับ ก่อนที่เราจะไปกินข้าวนะครับ
โอ้ยยากระตุกอยู่แล้ว
พี่เดี่ยวกินข้าวหรอปะ
กินแล้วเสือสู้ไป
อ๋อ
เราหากินทางนั้นแล้วเขาที่บ่ย่านเลย
นะครับ ลมดีมาก บรรยากาศดี นี่ดู วัสดุที่นำมาทำรั้วนะครับ ของดีทั้งนั้นนะครับ มาจากโกลบอลเฮาส์ ไม่ใช่อิฐธรรมดาเหมือนแถวบ้านเราที่สั่งแบบตามร้านทั่วไปที่มี ที่มีแตกบ้างหักบ้างนะครับ ไม่ใช่นะครับ อันนี้คือแบบเนียบเลยครับ แบบมาปุ๊บนี่ ช่างนี้ไม่ต้องเลือกยากเลยครับ มีแต่ของดีทั้งนั้นนะครับ มาแบบนี้เลยนะครับ นี่ก็ถือว่าเป็นการเลือกของดีนะครับ ใช้ของดีมันก็จะอายุการใช้งานก็นานด้วยนะครับ ยืดอายุการใช้งานได้นานนะครับ ดู ต้นไม้หลังจากที่ปลูกนะครับ หน้าบ้าน ก็ตอนนี้ก็เริ่ม ต้นอ่อนก็เริ่มงอกนะครับ เริ่มงอก เห็นแบบนี้ก็สวยดีนะครับ บรรยากาศ ร่มรื่นดี ผมชอบเสียงนกครับ เวลามาบ้านพี่หนูนานะครับ พี่ๆทางบ้านน่าจะได้ยินเสียงนกกระจิบนะครับ คือ มันแบบบรรยากาศมันดีครับ ดีมากเลยนะครับ อืม ฟิลเหมือนแบบเรา เหมือนเรามีสวนสวนอยู่ในสวนหย่อมอะไรประมาณนี้นะครับ นกกระจิบมาเยอะมากเขามาเล่นมาเล่นตรงต้นไม้นะครับ อยู่บ้านผมยังไม่ยังไม่มีเสียงแบบนี้ครับ ขนาดผมมีต้นไม้เยอะ นะครับ แต่อันนี้เขาอยู่กันทั้งวันนะครับ ร้องทั้งวันเลยนะครับ ดีมากครับ ดีมาก บรรยากาศดี อ่ะก็ขอบคุณ สำหรับคลิปนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวแอดไปทานข้าวก่อนนะฮะ สวัสดีครับ